สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ ก็เริ่ม ด้วยดินสอนะคะ ดินสอ เอช บี ธรรมดานี่ค่ะ ดินสอแหลมเฟี้ยวนะคะ แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ วันนี้นะคะคอนเทนต์ของครูปูก็คือวาดด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวแท่งเดียวเอาอยู่นะคะ วันนี้ครูปูจะมาลองวาด รูปของนางแบบนะคะ ยุค เก้าสิบ นะคะ คริสตี้ เทอร์ลิงตันนะคะ ด้วยดินสอ แหลมเฟี้ยวแท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ก็ดินสอ เอช บี ที่น้องๆหนูๆใช้เขียนหนังสือกันนั่นแหละค่ะนะคะ ก็ราคาก็ย่อมเยานะคะ ไม่ต้องใช้แบบ ราคาแพงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ อยู่ที่ฝีมือนะคะ อุปกรณ์ก็เป็นส่วนประกอบนะคะ ฝีมือของเราเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ครูจะมาร่างภาพเลยนะคะ เรามา วาดด้วยดินสอ เอช บี แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ แหลมเฟี้ยวนะคะ เอช บี ตอนนี้นะคะ ครูก็จะร่างภาพนะคะ นางแบบซูเปอร์โมเดลนะคะ ยุค เก้าสิบ นะคะ รู้จักกันหรือเปล่าคะ เธอชื่อคริสตี้ เทอร์ลิงตันนะคะ ครูเลือกรูปนี้มาแบบ เธอยิ้มเห็นฟันด้วยก็เลยอยากจะมาวาด ให้ ชมกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปฝึกวาด ด้วยดินสอ เอช บี ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ เราจะต้อง วาดแบบให้ผลงานของเราออกมา ดูดีด้วยนะคะ แม้เราจะใช้ดินสอ ธรรมดาธรรมดา แต่ผลงานเราออกมาต้องไม่ธรรมดาด้วยนะคะ ราคาคุยไป <laughs> ครูราคาคุยหรือเปล่าคะเนี่ย ก็ พูดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่เพิ่งฝึกวาดแล้วก็อยากจะวาดรูปกันนะคะ ครูก็มา วาดให้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ทำให้เราแบบนิ่งมีสมาธิมากเลยนะคะ ในการที่ เราใช้ดินสอ แท่งเดียวนะคะ แหลมเฟี้ยวนะคะ แท่งเดียวแหลมเฟี้ยว นะคะ ก็ครูก็จะร่าง วาดเส้นไปเลยนะคะ ครูก็จะวาดไปนะคะ ให้ทุกคนดู นะคะ เป็น ไกด์ไลน์นะคะ เห็นไหมคะ ดินสอ น้องๆหนูๆที่ใช้เขียนหนังสือกอไก่กันนะคะ แล้วก็เอามาวาดเหลาให้แหลมเลยนะคะ แล้วก็จะวาดแบบ ง่ายนะคะ ลองวาดดูนะคะ ครูก็จะระบาย นี่ครูใช้กระดาษของอะไรอ้าวลืมเอามาให้ดูนะคะ กระดาษของ อ้าวลืมเอามาให้ดูนะคะ ฉีกมาแผ่นหนึ่งนะคะ นี่นะคะครูก็จะล่าง เราสามารถกดให้เข้มได้นะคะ เพราะว่าแท่งเดียว เอาอยู่นะคะ เราก็จะต้องใช้ วิธีวาดด้วยน้ำหนักมือนะคะ บังคับน้ำหนักมือเราจะเอาแบบ น้ำหนักเบาก็ออกน้ำหนักเทานะคะ ใช่ไหมคะ ก็จะออกเทาๆนะคะ อยู่ที่เราบังคับน้ำหนักมือนะคะ นี่นะคะครูก็จะร่างภาพ ลากเส้นนะคะ ลากเส้น เราจะไม่ใช้ตัวช่วยอื่นเลยนะคะ ดินสอแท่งเดียวเลยคราวนี้นะคะ ครูจะมาวาดแบบสไตล์ดินสอ แท่งเดียว เอช บี นี่แหละค่ะ นะคะ นี่ก็กะ ส่วน ที่เราจะเน้นนะคะ กะระยะนะคะ ช่วง ตานะคะ โค้งไปนะคะ ลาก เว้นขาไว้นะคะ ใช้ดินสอแท่งเดียวก็ต้อง แรงเงาไปด้วยเลยนะคะ กดหนักกดเข้มนะคะ ขาวเทาดำนะคะ เราทำได้เลยนะคะ ด้วยดินสอ เอช บี เมื่อก่อนตอนแรกที่ฝึกวาดนะคะ ครูก็ใช้ดินสอ เอช บี นี่แหละค่ะ ก็ ถ้าจะให้ดำมากก็ต้องกดหนักหน่อยนะคะ แต่พอมา เจอไส้ดินสอกด สี่ บี นะคะ รู้สึก ชอบนะคะ เพราะว่างานเข้ม เข้มข้นมากนะคะ รู้สึกวาดออกมานะคะ อันนี้ก็เรา ใช้ดินสอนี่แหละค่ะ ล่างไปนะคะ ขนตานะคะ ก็เบาๆมือนะคะ ลากขนตา ช่วงขอบตานะคะ เว้น เว้นเส้นขอบตาขาวไว้นะคะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ นี่ก็เป็นหัวตานะคะ ช่วง ขนคิ้วนะคะ เราสามารถลงเป็นเส้น ทับลงไปได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ระบายสันจมูกนะคะ เบาๆ ระบายเบ้าตาขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กะ ระยะ วาดแบบง่ายๆนะคะ แบบถ้าเราใช้อุปกรณ์เยอะนะคะ มันก็อาจจะแบบ อืม เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเกินไปนะ อ่ะ ฝึกด้วยดินสอแท่งเดียวนี่แหละ ฝึกให้ได้ด้วยดินสอแท่งเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็ครูก็ร่างจมูกไว้นะคะ ใส่ช่วงรูจมูกไว้นะคะ ระบายเงานะคะ ข้างใต้ เพื่อให้สันจมูก เพื่อให้ปลายจมูกนะคะ ขึ้นมานะคะ เราก็ระบายไปเว้นนะคะ เว้นช่วงปลายจมูก ความมันวาวของปลายจมูกนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ขนตาแบบเส้นเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็ตัดเส้นนะคะ ให้คมชัดขึ้นนะคะ ดวงตาก็จะดูเข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ลากเส้นหน้าผากขึ้นไปนะคะ กะช่วงร่อง ร่องแก้มนะคะ ร่องแก้ม ปากนะคะ กะระยะปาก ลากเส้นริมฝีปากบนนะคะ ยิ้มแบบกว้างขวางจริงใจนะคะ <laughs> รอยยิ้มนะคะ ภาพ อ่า อะไรนะ บรรยายไปด้วยนะคะ บรรยายรูปร่างหน้าตานะคะ เราจะได้ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพได้ง่ายขึ้นไงคะ ถ้าเราบรรยายนะคะ เวลาเราวาดเราก็ต้องฝึกบรรยายครูบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะ ทุกครั้งเวลาเราวาดเราก็ลองฝึกบรรยายนะคะ ตรงนี้ก็ระบายแสงเงาเบาๆนะคะ เบาๆนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเข้มนะคะ ช่วงฟันนะคะ ซีดนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงฟันนะคะ แล้วก็โค้งนะคะ เป็นซี่ฟันนะคะ ค่อยๆโค้งเป็นซี่ฟันนะคะ นะคะ โค้งเป็นซี่ฟันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ริมฝีปากล่างนะคะ ยิ้มแบบจริงใจนะคะ ลักษณะ นี้นะคะ เราก็ใส่ซี่ฟันเข้าไปให้เธอนะคะ ซี่ฟันแต่ละซี่นะคะ ใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปในภาพด้วยนะคะ วาดภาพคนนะคะ เดี๋ยวครูปูรู้สึกว่า จะแคบไปนะคะ ซี่ฟันเลยใส่ได้ไม่ครบนะ เห็นไหมคะ เรา เราจะต้องกะดูนะคะ ตรงนี้ ซี่หนึ่ง ตรงนี้ก็มีเห็นอีกซี่หนึ่ง แล้วก็เห็นอีกสองซี่นะคะ ดังนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องลากเบาๆนะคะ เนี่ย นี้ก็ใส่ ช่วง เหงือกนะคะ ระบายเบาๆ ช่วงปากนะคะ แล้วก็ลากเส้นริมฝีปากล่างลงมานะคะ ตรงนี้เราก็ระบาย เบาๆนะคะ แสงเงานะคะ ขนตานะคะ ลากเส้น รูปหน้าลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนมี รอยบุ๋มของลักยิ้มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนะคะครูปูขอเน้นตรงนี้ใหม่นะคะ ยังไม่ ชัดเจนนะคะ เราก็จะต้องแต่งใหม่นะคะ นี่นะคะ ผมนะคะ ผม เราก็ ระบายเบาๆหนักๆ ตาม ตามเส้นผมนะคะ ตาม นี่นะคะ แล้วก็ช่วง ขมับนะคะ เมื่อเราไม่ตีสเกล เราก็จะต้อง กะระยะให้ แม่นยำนะคะ แต่ละส่วนนะคะ ตรงนี้เข้มไปนะคะ ลบออกนะคะ เพื่อให้หางคิ้วดูเบานะคะ เบาขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เห็นไหมคะ ดินสอยาวๆเนี่ย ไส้ยาวๆเนี่ย แหลมๆเนี่ย ลากแบบสนุกมากเลยนะคะ ลองไปฝึกสไตล์นี้ดูนะคะ ดินสอแหลมเฟี้ยวแท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ครูก็มาวาดให้ดูกันนะคะ แบบง่ายๆนะคะ บางทีเราก็อารมณ์แบบสบายๆนะคะ หยิบดินสอของ เอ่อ น้องมานะคะ เอช บี นะคะ ไม่ใช่ไปแย่งตอนน้องกำลังเขียนหนังสือ <laughs> ครูวันนี้ขำตลกนะคะ <laughs> ก็ อืม ไม่ใช่ เอ่อ หยิบมาตอนน้องกำลังจะทำการบ้านนะคะ ไม่โอนะคะ ไม่โอนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ตอนน้องวางไว้นะคะ เราก็อาจจะหยิบมาวาดเล่นๆเย็นๆใจของเราไปนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะลงแสงเงา ตอนนี้เราไม่มีตัวช่วยอื่นเลยนะคะ เพราะบอกคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือดินสอแหลมเฟี้ยวแท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ครูก็เลยจะวาดแบบสบายๆนะคะ ไม่ เอ่อ รู้สึกหนักหนาสาหัสอะไรนะคะ แบบเบาๆสบายๆนะคะ อืม เราก็วาดไปนะคะ ดูนะคะ ช่วงหูนะคะ ช่วงหูเป็นยังไง รูป รูปใบหูนะคะ ลักษณะรูปใบหูนะคะ เราก็ดูนะคะ แล้วก็ลากเส้นให้ตามนั้นไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะล่างผมแบบปลิวสวัย <laughs> โบกสะบัด <laughs> พูดไปเรื่อยครูปุนิต <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ก็วาดง่ายๆเห็นไหม ถ้ากดเข้มนะคะ เราก็จะเห็นความเข้มของ เอช บี ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น อ่า ผมนะคะ เราก็วันนี้ครูจะตั้งใจวาดผมให้ ให้ชมกันนะคะ เพราะว่าบางคลิปก็วาดเฉพาะหน้าอย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้ดินสอ เอช บี วาดผมกันนะคะ ก็จับทิศทางผมให้ได้แล้วก็ลากเส้นตวัดไปนะคะ มันก็จะทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงไหนเข้มก็เน้นขึ้นมาเลยนะคะ เน้นกรอบหน้าขึ้นมานะคะ จะทำให้แบบใบหน้าชัดเจนขึ้นมานะคะ รูปหน้ารูปหน้านะคะ ชัดเจนขึ้นมานะคะ ตอนนี้ Paper Stump ก็ได้นอนพักผ่อนนะคะ ไม่ได้นำมาใช้งานนะ <laughs> ครูปูว่า <laughs> ครูปูพูดเหมือนเรื่องเล่าการ์ตูนอะไรแบบนี้เลยนะ จริงค่ะ ก็แบบใช้งานก็พักผ่อนนะคะ วันนี้เราก็ใช้ดินสอแรงเงาไปเลยนะคะ แท่งเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะคางและคอนะคะ เราเน้นตรงนี้ด้วยดินสอไม่แหลมนะ ครูปูขอเหลาแป๊บหนึ่งนะคะ เหลาไส้ให้แหลมนะคะ เพื่องานจะได้ออกมาสวยงามนะคะ เดี๋ยวขอเหลาดินสอหน่อยนะคะ เอากล่องอะไรมาก็ได้นะคะ กับมีดคัตเตอร์นะคะ แล้วเราก็เหลาไม่เอามือ ไม่ต้องเอานิ้วรองนะคะ จะได้ไม่เปื้อนนิ้วเรานะคะ แล้วก็เหลาแบบนี้นะ เพื่อให้ไส้ของเราแหลมนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ลากต่อเลยนะคะ เน้นคอแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหูครูปูว่าเล็กไปนะคะ ก็ลบใหม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะกว้างออกมาหน่อยนะคะ ดังนั้นเราก็เช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้กว้างออกมานะคะ แล้วก็ลากหู หูไม่ หูจะไม่สูงกว่าคิ้วนะคะ หูจะปลายติ่งหูก็อยู่ตรงปลายจมูกนะคะ แล้วก็ลากเส้นผมมานะคะ ปลายติ่งหู เอ่อ ปลายหูข้างบนก็อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะต้องสังเกตนะคะ ว่าความสูงของใบหูจะอยู่ประมาณช่วงไหนนะคะ อยู่ช่วงหางคิ้วพอดีนะคะ สูงเท่าหางคิ้วพอดีนะคะ ก็วาดแบบสบายๆนะคะ เส้นสายฝึกลากเส้นนะคะ ให้มั่นคงแน่วแน่นะคะ เราก็ใช้ดินสอแท่งเดียวนะคะ ในการวาดนะคะ จะลากแบบนี้นะคะ ลากเส้นลงมาก็ได้นะคะ จะดูผมดูสลวยสวยเก๋นะคะ สวยเป็นเงางามนะคะ เหมือนโฆษณายาสระผมยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ ลากเส้นนะคะ ดูทิศทางผมนะคะ ครูปูลากทิศทางผมนะคะ ว่า เส้นที่เราเห็นเด่นชัดที่สุดนะคะ ไป ด้านไหนนะคะ ผมแบบ ปัดเป๋ไปไปด้านไหนนะคะ ก็สังเกตนะคะ รู้สึกว่าครูปูวาดด้วยดินสอแบบนี้ มันผ่อนคลายนะคะ มันไม่เกร็งนะคะ ลองลองฝึกวาดกันดูนะคะ ลองไปเหลาดินสอแบบนี้ดูนะคะ เนี่ย มันทำให้เราแบบ วาดง่ายขึ้นนะคะ เออ เรากลัวว่า หักใช่ไหมคะ หน้าหวาดเสียว กลัวว่าเดี๋ยวไส้ยาวเกินไป จะหักไม่นะคะ ไม่ ลองดูนะคะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ เราจะต้องลองเหลาดินสอแบบนี้ดู แล้วก็ลอง วาดดูนะคะ เห็นไหมคะ เส้นนะคะ พอไส้ยาวเราแค่ตวัด ตวัดแบบนี้ มันก็พริ้ว แบบสบายๆเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ครูก็จะ ล่างให้ดูกันนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วย ตรงนี้เขามี เสื้อมาแค่ตรงนี้นะคะ ครูปูระบายผมเพลินเกินไปนะคะ ก็เลย ลงมานะคะ จริงๆคอเสื้อเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ลากเส้นนะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ อยากวาดรูป สนุกสนุกก็ต้องลากเส้นแบบ คล่องแคล่วว่องไวนะคะ มันก็ต้องใช้เวลานะคะ ทุกอย่างนะคะ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ ที่เขาบอกจริงนะคะ แต่เรานะคะ เราลองฝึกนะคะ ฝึกให้ชำนาญนะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ก็ ครูก็วาดให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนจะได้ลอง มี แรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปกันนะคะ วันนี้ครูปูหยิบรูปมาวาดนะคะ ก็เป็นนางแบบ ยุค เก้าสิบ นะคะ ไม่ทราบว่าผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลอดมาจากท้องแม่กันหรือยัง <laughs> รู้จักกันหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่ว่าครูปูเห็นว่ารูปนี้แบบ เออ น่า น่าที่จะลองวาดดูนะคะ ก็เลย เอามาวาดให้ดูกันนะคะ ทุกคนจะได้ มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปกันนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะ ลากเส้นนะคะ เห็นไหมคะ ยกสันมือนะคะ สันมือ เอ่อ เส้นจะได้วิ่งเร็วขึ้นนะคะ สันมือก็ไม่ต้องแนบกระดาษนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนะคะ เหงื่อก็จะแบบเยอะนะคะ พอเหงื่อเยอะ ถ้าวางสันมือแนบกระดาษนะคะ มันก็จะชื้นแล้วก็ฝืดนะคะ พอฝืดแล้วก็ลากเส้นไม่ไปนะคะ คราวนี้นะคะ ดังนั้นก็ ยกสันมือขึ้นได้เลยนะคะ เราไม่มีอุปกรณ์อื่น แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะ อืม ตรงนี้นะคะ ครูก็จะลง อ่า แล้วช่วงแก้มนะคะ เขายิ้มนะคะ ก็ เน้นนะคะ เน้นตรงนี้ขึ้นมานะคะ ช่วงปากนะคะ ช่วงฟันนะคะ ก็ ดูทิศทางของผมทุกครั้งนะคะ เวลาวาดนะคะ ว่า ผมไปด้านไหนนะคะ เส้นผมนะคะ เราก็เน้นนะคะ คือเน้น เอ่อ ก็เข้มได้ไม่มากนะคะ เอช บี นะคะ เอช บี ไม่ ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ ก็จะเน้นได้ไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ เราก็ เอาเท่าที่ เอช บี จะดำที่สุดนะคะ แต่อย่ากดหนักเกินไปนะคะ เดี๋ยว ไส้จะหักได้นะคะ นี่นะคะ ครูก็จะมา ระบายผมนะคะ ตรงนี้ก็เน้นหน่อยนะคะ เน้นเส้น เน้นเส้นจมูกขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นนะคะ ส่วนเสื้อผ้านะคะ เราก็ระบายแบบง่ายๆ ตรงนี้ก็เป็นคล้าย เข็มกลัดนะคะ เราก็ลาก เป็นเข็ม เข็มกลัดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใต้ ใต้คางนะคะ เน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอย รอยยิ้ม ถ้าดินสอทู่นะคะ ก็ เดี๋ยว ขอ ขอเล้าอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ความแหลมคมของไส้นะคะ ในการที่ จะ ไประบายแบบ ในพื้นที่เล็กๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องให้ดินสอปลายแหลมหน่อยนะคะ อย่างครูปูจะมาระบายช่วงปากนะคะ นี่นะคะ ก็จะเว้นขาไว้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็เว้น ช่วงข้างบนไว้นะคะ นี่นะคะ เงานะคะ เป็นแสงแสงของความมันวาวนะคะ อืม โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน พอจะ มีแรงบันดาลใจในการวาดรูป ด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวแท่งเดียวเอาอยู่กันหรือยังคะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาวาดให้ชมกันนะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปแบบง่ายๆนะคะ สบายๆนะคะ เราไม่ต้องคิดเยอะนะคะ หยิบดินสอมาเลยนะคะ หยิบดินสอมา แล้วก็ลงมือ หากระดาษนะคะ มาวาดนะคะ เราก็จะได้ นี่นะคะ ครูก็จะ ระบายให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่วงนี้ นะคะ เข้ม ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าดูแบบแข็งเกินไปนะคะ แสงเงานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เน้นหางตานะคะ ตรงนี้ก็ลงเบาๆนะคะ ใช้ดินสอปลายแหลมนะคะ ลงเบาๆเน้นซี่ฟันขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฟันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูนะคะ กันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะแบบมีแรงบันดาลใจในการวาดรูปเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ดูครูปูสาธิตวิธีการวาดด้วยดินสอ เอช บี นะคะ แท่งเดียวนะคะ เอาอยู่นะคะ ครูก็ระบายให้ดูกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะที่สนใจนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ